ครับ
ผมชื่อ
คุณชายเสียงกระบาได้แต่ที่ได้ที่ลงครับ
วันนี้จะมา ระบายสีนก
ระบายสีนก
บีเบิร์ดนก
สีเบอร์นก
ให้ทุกคนได้ดูครับ
ให้ให้ทุกคนให้ดูครับ
อ่ะ เริ่มลงมือ สีนกสีอะไร
สีนกสี
สีอะไร
สีอะไรก็ไม่รู้อะ
โดมจะให้สีอะไร แอปเปิลใครระบายน่ะ
แอปเปิลโดนี่แหละ
แล้วก็นกเริ่มระบาย
นกระบายหัวสีหัวสีเขียว
สีอะไร นี่ไงสีเขียวลูก เอาสีเขียว
โอ้ยลืมลืมแล้ว
เออ เอาสีเขียว
สีแดงมาทางไหนอ่ะ
ตรงไหน ตรงหัวมันเหรอลูก อ่า ระบายลงไป เขียวระบายครับ ง่ายไหมลูก
ง่าย
โดมชอบระบายสีไหม
ไม่ ไม่ชอบแอปเปิลระบายสี
เหรอ
แอปเปิลระบายสี
ตรงนี้ตรงขอบขอบมาตรงนี้ด้วย เดี๋ยวจะซื้อ เห็นไหมรางวัลของคนเก่งได้รถเคนเลย อันนี้ก็ระบายอีกลูก ทำเร็วๆ ให้เพื่อนๆได้ดูนี่ ทำให้เพื่อนๆได้ดู ว่าดมเก่งไง ระบายนะลูก เออ ตามันจะให้สีอะไรเนาะ เว้นตามันไว้นะลูก
แต่มันเป็นสีขาวเลย
เหรอ เอาระบายต่อไป ผมก็ระบายต่อไป
ระบายหัวเสร็จแล้วอ่ะ
ครับ นี่ไงลงมาตรงนี้ เออ ระบายอย่าให้ออกนอกขอบ
ได้แล้ว
ได้แล้ว ปากมันสีอะไร
สีแดง
อ่ะ เอาสีแดงขึ้นมา
นี่ไงสีแดงหายแล้ว
เออ ยังใช้ได้อยู่
ก็ยังใส่ได้
ครับ
อ้อมบุไม่ใช่ฟ้า
โรงเรียนหยุดกี่วันลูก ให้หม่าม้าเป็นครูใช่ไหม
ให้มามาให้มามาเป็นให้มามาเป็นแม่
ครับ ให้หม่าม้าเป็นแม่ไง แล้วก็สอนเฮียโดมวาดใช่ไหมลูก โดมชอบใช่ไหม ชอบเรียนหนังสือไหม
ต้องต้องกินด้วย ลิ้นมันเป็นสีแดง
ครับลิ้นมันเป็นสีแดงระบายเร็วๆลูก
และ ลิ้นมันเป็น
ระบายลูก
แล้วระบายนี่แหละ
นี่ระบายให้มันอย่าเหลือสีขาวสิลูกทำให้มันเต็มช่องมันจะได้สวยๆเออ
เหมือนนี่สติ๊กเลย
ครับนี่ไงตรงนี้ตัวหนึ่ง ระบายลงไป มาเปิดไฟไง
เปิดไฟ
ไฟมันก็มืดไงเปิดไฟดีกว่า เดี๋ยว
เสร็จระบายแล้วนะ ระบายได้เสร็จแล้วระบาย
อย่าเหลือช่องว่างสิ ขาวๆนี่ก็ระบายให้หมดขาวๆ ครับเออนั่นแหละ
แล้วตรงนี้ล่ะ
สีอะไรล่ะ
น่าจะเป็น
โดมจะเอาสีอะไรเลือกเลยลูก
น่าจะเป็นสีไม้
สีไม้สีอะไร
สีไม้มันต้องเป็น
เอาสีอะไรสีฟ้านี่ไง
สีไม้มันต้องเป็นสีแบบนั้นน่ะ
เอาสีฟ้าไหมล่ะเอาไหม
ต้นไม้เราจะเป็นสีแบบนั้นน่ะ
เร็วๆสีฟ้าก็ได้ ระบายลงไป
ขอหาสีไม้หน่อย
สีส้มเหรอ
สีไม้ไง
สีอะไร
เมื่อกี้มันอยู่นี่เลยโอ้นี่ไงสีไม้ สีไม้
มันมีสีแล้วนั่นน่ะ อันนี้ดินสอ นี่หม่าม้าชอบสีฟ้าเนี่ยเอาเร็ว
โอ้โห
ระบายเลย
แต่ต้นไม้เราเป็นสีเขียวเด้
เร็วๆเนี่ยระบายให้เพื่อนๆดูหน่อยเห็นไหม
มันดอก เอามาดอก
เพื่อนดูอยู่
เอามาดอกมันจะเป็นสีเขียว
อันนั้นขอนไม้เออระบายขอนไม้เลยสีฟ้า
ไม่ใช่ไม้เข้มหรอ
ออกนอกขอบลูกมันจะได้สวยๆ
ได้แล้ว อีกตัวหนึ่ง
เออก็ระบายลงมาหมดเลยขอนไม้เอาสีฟ้าอันเดียวเลย
แล้วแล้วตัวนกล่ะ
ตัวนกเดี๋ยวค่อยระบายไงเพราะว่าตอนนี้ระบายขอนไม้อยู่ไงไม่จะเปลี่ยนแล้วตรงนี้ไม่เปลี่ยนหรอกระบายสีฟ้าลงมาหมดเลย ทีเดียว เออ เอาเลอะแล้วเลอะลงมาแล้ว
แล้วก็โลแล้วก็แบบนี้แล้วก็แน่มา เน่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 
เออระบายเอาเลอะอีกแล้ว
ได้แล
ตรง้นี้ด้วยเนี่ย
ว นี่ไงแล้วจัดการเอง
ครับ
มันแน่มัน ฉันแทน
แทนแทนตรงนี้ระบายด้วยมีสีขาวน่ะ ระบายให้เต็มช่อง
หน้าแค่
ครับจะได้หล่อๆ เออ
สวัสดีครับ
ระบายอีก
ตรงนี้สีอะไรอ่ะ
นี่ไงสีแดง
สีแดง
เออ มีสองอัน
แล้วก็เสียงอันนั้น
ระบาย ขาวๆให้มันเต็มๆจะได้สวยๆ ปากแดงเลยนก นกปากแดง ตรงนี้เอาสีเขียวไหมหรือเอาสีอะไร สีเหลืองไหม หรือจะเอาสีส้ม
เอาสีฟ้า สีฟ้าดีกว่า
สีฟ้าระบายขอนไม้แล้วไง
สีฟ้าได้ดีกว่า
เอาสีนี้
สีฟ้า
เอาสีฟ้าก็เอาสิ
เราก็เก็บได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไง ตรงนี้ยังไม่เสร็จเลยนี่
ค่ะ
เห็นไหม เอาสีเหลืองอะ เออ นี่ไง ที่เหลือเนี่ย เออ ระบายเลยลูก
ที่ปีกรู้มันไม่ สบายเด้อ
พอแล้ว ปีกมันไง ปีกมันก็สีเหลือง ครูบอกระบายสีให้สวยงามไง เอาทำให้มันเสร็จ ตาด้วย ระบายตามันด้วย ตาก็สีเหลือง สวยน่ารัก เห็นไหม เข้ากันเลย
ระบายตาไม่ได้แต่มันมองไม่เห็น
ก็ระบายตาด้วยมองเห็นเหมือนเดิมนั่นแหละ เออ มองเห็นก็ระบายละ ระบายทำไม
เดี๋ยวแต่เอามามันถืออะไรอ่ะ
อะไร เขาจะกินไอติมเหรอ
ไม่ใช่มันน่าที่ร้องเพลง
อ๋อ ร้องเพลง
ลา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 
อ่ะ ระบายมาถึงไม้ด้วยถ้างั้น สีเหลือง เออ ระบายมา เออ นั่นแหละ นั่นแหละ มาตรงนี้ด้วย
ตรงนี้
ตรงนี้ด้วย เออ
ได้แล้ว
เสร็จหรือยัง
แล้ว
ขอบคุณก่อน
ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับ
บ
ที่เข้ามาดูเฮียโดมครับ
ที่เข้ามาเรือฮีโร่ครับ
เฮียโดมวาดสวยไหมครับ พูดดีๆดูกล้องนี่
ฮีโร่ว่าสวย ฮีโร่ว่าสวยไหมนะครับ
สวยไหมครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆครับ
ขอบคุณครับเพื่อนๆครับ
โดมจะพัฒนาให้ระบายสีได้ดีกว่านี้ครับ
ที่นี่วันนี้ครับ
<laughs> พูดได้ <laughs> สุดท้ายไม่มีเลย อ่ะขอบคุณ อ่ะขอบคุณอย่างเป็นทางการ ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับมองกล้อง
ขอบคุณครับ
ครับ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ